สบายดีพี่น้องทาง YouTube เนาะสุขุสุคน แม่นนั่นเขาเจ้าพากันเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องนะ ฮะ เขาเจ้าพานะกันนั่งกันจุ่มกันเฮ็ดหยังเนาะนะ บ่พี่น้อง บ่จังเงียงไผพร้อมอะนะ ไปไปเข้าไปเบิ่งดูพี่น้อง แม่นนั่นเขาเจ้าพากันนั่งซุ่มกันหยังอะนะ หึ พากันนั่งซุ่มกันหยังเนาะนะ
ห้องกดเต้าวิ
บ่พี่น้อง
หาใหม่ห้องกดเต้าเนี่ย
ฮะ
โอ้ยมันความ
มาดูทางนี้นะมา
บ่
บ่เที่ยงนี่นี่กูสิย่อขึ้นนี่นี่ ไม่ถูกก็ได้นี่ บ่เสียได้ดอกสับอันเดียวนะ
ชุมเจ้าพากันเฮ็ดหยังกันเนาะนะ
สอดเขาได้พื้น พื้นเตาทางใดทางนั่นแหละเอาทางปลายมาติ
หึ
มีโต๊ะมี
พากันเฮ็ดหยังกันเนาะนะ
กินหมูกระ
ปลาโต โคมติดหัวเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง หมูกระทะสบายดี
บ่เรายังบ่ทันมาสั่งเราไปเอา เอาอันยังเล่าแล้ว
ใส่หมูกระทะเจ้านะ
เบิดเล็กใส่น้ำจิ้มมัน
เอาน้ำมัน
โอ้ย
น้ำมัน
บ่ได้มีช่างพี่น้องมีแต่หมูอย่างเดียว
จะกินหรือบ่จงไว้ให้เล่าโลด
มีแต่หมูกับอันลูกชิ้น
นี่
มีแต่หมูกับลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย หมูกระทะเกิน
อัน
บ่าววี
สบายดี
เอิ้นพี่น้องกินหมูกระทะนะแม่
มาเด้อมากินเอามาเด้อมากิน
มันสิบ่เบิดได้วันนี้กันนะ
เพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นมีหมูหลายพี่น้อง
ส่งอีก
เพิ่นเลยจัดหมูกระทะ
ถูไปทางผมมันยังบ่ครบซ้ำนะ
อันประเด็นนะพี่น้องเอ้ย ว่าวิ ประเด็น
น้อยนั่นวิ
ก่อนสิได้กินหมูกระทะน่ะอีหยังขายบ่เบิด
เดียว น้อยกระบวง
ประเด็นนะพี่น้องเอ้ยขายหมูบ่เบิด ก็เลยจัดหมูกระทะ ไปสั่นก็บ่ได้กินพี่น้องกันขายเบิดก็ได้
บ่กินนะบ่
ขายหมูบ่เบิดอันนั้นอันที่แน่ๆนะพี่น้องเอ้ย คันขายเบิดน่ะแม่นบ่ได้กิน
เอาใส่
คักขนาดพี่น้องเอ้ย
งูมานกขยุงอุ้มน้ำคลอง
อ้าแต่ไปไกลขนาดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
บ่อนกระดานพุ่นน่ะ เมืองอันจำพรพุ่นน่ะ บ่วิ เมืองจำพรพุ่น
ฮะ น้อง
เอาเส้นมาม่าลงในนี้นะ
ขายม่วนอยู่
อ้าวเห็นเลย
เพราะว่าไปรอบสมิธนั่น
เบี้ย เอามาบ่ต้องบี้
เจ้ารอบที่สองแล้วเจ้าหู้แห้งม่วน
สองอันอะไรมันยั่วนี่นะ
บ่นี่หูจะไปใกล้กับขางสองโต้
ยังบ่สุกอยู่
กินหมูกระทะ
ฮะ
ขางสองโต้นี่ไปติดบ้าน
อืม
บ่คันมีคันมีรถใหญ่เขาอยากเฮ็ดแบบนี้
เฮา
อิ่มเป๊ปซี่เด้
ว่ามีเอาซาเล้งขึ้นรถใหญ่รถยามมื้อเช้า
มานะแม่พออีหนุ่ยเข้ามานะแม่
เบิดเป๊ปซี่ขวดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาก่อนเลย
ใช่หลายๆแล้ว
มันยังทองเว้ย
เอาซาเล้งนั่นขึ้นรถใหญ่แล้วคุณไปทิ่มอยู่เมืองชนพุ่นรถ
จอก จอ ไม่ถึงจะคอยดิ
เจ้ารถขายเรามาเบิดแล้วแล้วก็ขึ้นรถใหญ่
มา ไม่ถึงจะคอยดิไหว
แล้วพวกกันซาเล้งสองคัน
แต่ว่าแล้วจะถึงจะคอยดิไหวล่ะ
กินข้างนอก
มือกล้องมีแต่ถ่ายอย่างเดียวเลยเนาะนั่งไปข้างคุณไปนั่งวาง
ไปทั่วเด้อไปทั่ว
น้องหนุ่ยพี่น้องเอ้ย
ยังมากำลัง
โอ้เตียง
เตียงสำคัญ เข้ามาหนุ่ยง่ายเลยอะไรเนี่ยมึงจัง มันเอามันเอา อะไรคือเปียงเลยวันนี้
โอ้เธออยากกินเป๊ปซี่เนี่ยพ่อเนี่ย
เน็ตเปิด
ใส่หน่อยแค่นี้ นักอีก
อืมไต่โคมแล้วทางไหนพี่น้องเอ้ย
ได้นะ
ไฟไฟบ่ถึงบ่
ใส่คง
เยี่ยเยี่ย
ใส่โค
โฟกัสที่ไฟโคมเด้อพี่น้องเอ้ย ไต่ไฟกินกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ยเฮียงโคมกินหมูกระทะ
กระช่างและตาของบอดี้ได้
มึงอยู่ว่าอันเดียวกันแล้ว
เอา อันเดียวกันใช้ของใหม่ได้ของเจ้ามันดำ
เกินพี่น้องเอ้ย
น้ำสิก็น้ำสุก
ลงทุนไต่ไฟโคมพุ่นน่ะ
มันสวบนะ
มันมันเอียงทางเดียวอันนี้
ใส่กินยัง
หมูมาใส่ได้นี่นะ เบิดหมูเลยนะ
หมูคอยน้ำตาแตกน้ำตาแตกไปกินหนึ่ง
อืมหมุน
ใช่พากันกินเป็นตอน
ไม่เป็นไรซ่อมไม่ได้
เอาหมูมาใส่
เจ้าเลยกล้าไป
นี่ว่าสีไทยยังสีต้มนะ
เรือน คนนี้นะ
คือบ่เอิ้น
เป็นปิ้งไข่
คือบ่เอิ้น
เพิ่งเป็นเดือน
มามาพี่น้องมากำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
เอียงทางกันปะ
มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะกัน
น้ำจิ้มเอาคือบ่เทให้อะนะ
เอียงทางกันเฮ้ย ไก่เนี่ยไก่
เอามาใส่เอาน้ำใส่อีกเนาะ
อยู่บ่ได้เลย
โน่โน่
วันนี้เราจะมาถ่ายรูปเลย
เอาเอาน้ำใส่อีกเลยเนาะ
มอบไม้นะ
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้ยมันเบิดแล้วบ่น้ำตัวนี้
มามาพี่น้องมา
วิ่งมาอยู่ห่างใกล้วิ่งกูอยู่บ่ได้เลย
เขาแย่งกันไม่แย่งกัน
เอาอีกเลย หมดนะ
เอาเอาน้ำซุปใส่อีกแน่มันมันบกเลย
ฉันจอง ไปไปห่างคุณนะอุ้ยเออ หัว หัวเอาลูกถ่ายพูดดำๆ
หาย
ห้องห้องเตะเลย
คงไปถ่ายบางไพ่มันกระด้ำเลย
ถ่ายเรียบเลยคุณแม่
ขายตัวไหน
เอาไปสิเอาไปเอาไป
โอ้ยคือบ่เอาน้ำแข็งใส่
หูไปห่างหูอะไรไม่ถูกฉันล่ะ
ยักมันใช้แล้วใส่
หูขาวหูเร็ว
น้ำแข็งก็เอาใส่
หน้าของมึงนะ ไม่เลยไม่ค่อยเสียเออเนาะ
พี่พี่พี่
อยากเลยก็
เลยนะ น้ำจิ้มไทยแหละ
ที่จากโลดิสิเปล่า
เมื่อวานจะเข้าสองโลพุ่นโลปลาย แต่กี้สองโลจงไว้สองโลเขามาโทรมาเอา
มันเหนื่อย
ก็
อ่ะเขียนลง
โอ้ยใจเย็น
เออ
บ่ได้ได้ไปแบบไปกินบ่ได้ได้แบบนี้
เอามันอยู่
โอ้ยขวดยามือให้ไม่ง่ายตักก็ไปกินหมดเลย
มันต้องอยู่
พักได้เอาอีกแล้วเทียงกันอีก
เถียงกันนำพี่น้องมันสุกนำบ่ทัน
ได้แล้ว
ตักให้มันใหญ่แน่
จ้าให้พ่ออีหนุ่ยตักเมื่อลูกเด้อ
โอ้ยเขากินกับอีหนุ่ยเลยก็บอก
เวทานี่ให้พ่ออีหนุ่ยตักเมื่อ
เออไม่ยากดอกบอกไว้เลย ไม่ยากดอก
มันใหญ่ข้องกินอยู่มั้ยจ๊ะบ่
เฮ้ยไง
นี่ลูกกินตัวนี้
น้ำใส่ในรถน้ำใส่
จีบใส่ในก็ทำจีบนะจีบใส่น้ำ
เอาลงเฟซจ้าอีกแล้ว
มือกล้องไม่ใช่ต้องถ่ายมือกล้องเนี่ย
อืม
ดีนะลงอยู่นี่โลด
มึงเห็นอยู่อันอาหารหวานหน้าเพิ่นน่ะครบสูตร
อืม
เนี่ย
อืมจะเหมือนเป็นสร้างอารมณ์แต่ที่
โอ้ยกระยาแล้วก็เคย
ความสุขทางใจ
ใช่
เออ
ตักแม่ลูก
ที่แบบ
มีคนกดไลค์แล้วก็ดีใจเลย
คนคอมเมนต์แล้วนะ
อืม
ลูกศิษย์ลูกค่ะ
ใครกูบอลง มึงไหนได้เลยเขียนลงในได้ก่อนครับ
โอ้โหได้ยินเนี่ย
สูตรเด้อเราบอกบอก
เด้อ
เอามาอ่านดู
เด้อ
บอกเลยเราหูอยู่ไอ้นะ
จีบได้แล้วอ่ะ
สูตรเด้อ จีบได้เยอะ
ได้ เอ็นหน่อยนะ
เออเป็นขักไว้
เด้อโสดเด้อจีบได้แล้วอ่ะ
นี่เอามากินเนี่ยน้ำโคกน้ำเป๊ปซี่นั่นใจให้นี่
แต่พอเฒ่าอ่านได้ว่ะ
ห่วย
ฮะ
นี่ลูกดิ
เอาเลย
ไม่ไหวอะไรขอบ่ได้มันหรอบ่
เนาะเดี๋ยวซับ
มา
ร้อยเลย
มันบ่มีเนาะ
กินมาม่าดิบ
ลูกนะ
มีซับมันเนาะเอามาเอามามาใส่
เอิ้นเฮาน่ะคักคัก นี่คือ
เออถือเลย
แจ้งเนาะเอิ้นเฮาเนาะ
ถือ อืม
บักเตะคือกันได้เอิ้นเฮาเอิ้นง่ายบ่สื่อเฮานะ
เนี่ย มันห่อนนะลูก
เอาบ่นี้
มันยังบ่ทันในโชควิ่ง
เจาะไปเนี่ย
โพด
กินนะ
โอ้
กับข้าวเอามา
จบนี่
โห
เอา
ตายระบาดนี่ บ่มีน้ำ
เนี่ย มันแห้งบ่
ทุกสิ่งงูคือบ่แซ่บวะ บุเขาก็มันกินเลยวะ
นี่น่ะมูน่ะบ่มีอารมณ์
เนาะ พอพอ
อารมณ์อยู่ได้แค่
ไปทางนั้นนะพี่ทางไหนทางไหนนี่
เบิ่งเบิ่งง่ายๆแต่อย่าบังไว้
ให้มันชุกซะก่อน
แซ่บบ่หนุ่ย
นี่นะจะเอาถึงขยะ
บอกเดี๋ยวไปนะ
ก็มีควันไฟสีใต้เลยข้าพเจ้านี่
กูจะน้ำตาแตกกูโป๊ก กูอยู่บ่ได้
ด้วยน้องหัวบ่โอ้
จังว่าได้ง่ายโอ้
มันล้นลงมัน
เอาไว้เป็นไง
เบิกพอจะขี้มั้ง
น้ำแข็งใส่สิมาให้แม่นี่
กูจะหายเลย เขากินน้ำมันคนนี้ดีกว่า
หอม หอมสุด
อ้าวแม่มี มันถูก
ไอ้เจ้า
มาพี่มีไหมใส่มือ
จริงมันทุกอยู่บ่กินนี่
หน่อยชอบมี
อมยิ้มกับพ่ออมยิ้มเหรอ
น้ำ น้ำบ่
ไปประเทศคากแลนี่นะ น้ำ
คือว่า
น้องหน่อย
สุกเยอะ
ใน
ชอบมี
น้ำแข็งใส่
กดซ้ำ
พี่น้องเลย
อีอีนางบ่
อีหนุ่ยกินเลยอีหนุ่ย
อีนางซื้อมาหน่อยพ่อน้ำมันนี่นะ
ยัน ควรจะกินลายแนวภาพกัน
มันเบิดเท่านี้บ่น้ำมัน
ไม่ลูกเจ้าหนึ่ง
น้ำเออ
มาอีกจอกหนึ่ง
บ่เบิดเท่านี้ในห้าง
น้ำจิ้มนะ
ไรแล้วบอก
เด้ยัง
น้ำจิ้มนะย่างลายได้ข่อยบ่พ่อก็ไปเอา
จะเอาไหมเอามาไหว้
เอาเอาน้ำแข็ง
อืม
บ่ได้ข้าพเจ้าจะกิน
มาอีแม่ถ้วยหนึ่งด้วย
พอกันอยู่ดอกปั๊มพิษนำใช่ไหม
ย่อไปให้เราเว้ยน้ำแข็งช่วงแข็งน่ะ
มันยังห่อนลูกมันยังห่อน
ไม่
มันยังห่อนเพิ่งพอขี้ไหมไหม
ผสมก็คือสมเกินเลย
อืม
เปลี่ยนเก็บท้องเลย
บัดนี้เด้อสิว่าให้อีมิกมาบด เห็นน้ำจิ้ม
ว่ามันประมาณนั้นนะเขาเห็นกับเกลือช็อตนะ
คุณโมเมนต์ข้อง่ายเด้อ น้ำจิ้มนะ
พวกมันกันมักเล่นนะเขาปั่นเลย
เขาต้มกวนใส่มักเล่นอีก เอาอันซอสมะเขือเทศก็ได้เป็นกวน
เขาบอกกินผักโบทูผักบงเต็มอยู่ได้นั่นน่ะ
เอาดูเด้อ
โอ้จะได้
เอาลูก
ผักบงเต็มอยู่
เหลือแท้
ใครผู้ดีขาของสุฮาน
เจ้าเขา
ขีบลงน้ำเด้อทำเด้อ
มีนี่
ขีบกินตลอดนะ
อืม
เอาวิมีอยู่วิ
ยุบไปพุ่นซีนไง
เอามาลง
เส้นบ่มีเอาหมี่แทนพี่น้องเอ้ย
ใส่รุ่น
ไม่ใช่
อืม
จะลั่นบ่มีบ่ชิว
อืม
มึงถามบ่
เอามายะ
เอาละ
เอา
ไป ตรงนี้เขาต้องเอา
เจ้าบริถาม
เนื้อมันนี่เนื้อ
น้ำมัน
โอ้ย
โอ้ยมีก็ได้แต่ในห้างเขายังมีน่ะ
อ้าวอ้าว
แซ่บเพื่อน
อืม
อ้าวเดี๋ยว
ยังมีไปไว้อยู่
ร่อนกับพื้นแซ่บมาอะไรดิ
นะบุ๊บเลย
แซ่บซื่อๆ
มันใส่เนี่ย
น้ำบกอะไรนะ
กินหมู
เจ๊กินกับดีเนี่ยเตรียมโลด
จนแบบ
เอานั่นเลย
แฟนน้ำจิ้ม
ไปแล้วแล้วพวกเขายังบอกปิด
น้ำซุปกระเบิดเลยได้
โอ้ยบุเบิดแบบสุกมา แล้วพอขี้ไปไหม
ไปแล้ว
มันเผ็ดลูก
บ่ได้ค่ะพระเจ้ายังน้ำ
เดี๋ยวเขาไว้ไว้
ยังลายอยู่ได้
เซ่กูเท่าเก้าพันเธอกูอะ เท่าเก้าพันขึ้นกูลงเหมือนแล้วนะ
ไปกินทัวเช้าเก่าพัดอีก
เอา
เดี๋ยว
แซ่บนะ
ไปกินกับอีซุยนะจนเนียมหนากันสิ
อยู่ซะก็
ปากซอง
แคบนะ
อืม
สมราคาแต่ว่า
ห่านได้มองกันนะประจักษ์
เก้าเก้าพัน
สเก้าพันป่า
เออน้ำคอยหัวกระดี่แหละเรื่องหัวกระดี่ก็ได้
บ้าค่อยมาคดีบ่ได้ได้
อยู่เทิงพุ่น
อืม
อยู่แถวห่านไอ้โทนยับไปฮะ
เรื่องก็ได้หนึ่ง
ค่อยคดีนะสูตรหาที่พันได้
ลุ่มลงไป
แซ่บอยู่อันตัวน่ะ แซ่บ
เอาเลย
แซ่บบ่
แล้วแม่เอามาให้ชุมไปไง
เก็บมาในลูก
มึงพอคีบนะลูก
เอาไหม
ลูกคีบนะ
เอามาให้ไปไงเลย
น้ำเขาจะคือบกแค่ห้าใส่จะเถื่อนห้าใส่เดียวเนาะ
บ้าใส่ตลอดไอ้ตื้อ
ไปไป
เออ
เดือดอยู่อย่างเงี้ย
พอได้ยุบก่อนมันมันอย่างกุ้มเลย บ่ได้กินจะเถื่อดอกคันเอาอันบ่บ่เอาบวงตักเอาบ่ได้กิน
อ้าว อ้าว
มันชุกก่อนพักมาเอามาลงไง
แทงเอาบ่
แล้วขีบมันเป็นไรแท้
พี่เอาผักโบกมาใส่เลยพี่
ซุกี้เห็ดแบบซุกี้กินเลย
มันถูกก่อนนี่ท่านไหนชุก
เส้น
อ้าว
เส้นน้อยๆนั่น
อย่าจุ่มลงหมองเดียวได้
แบบ
พระจริง
ยายลง
เส้นน้อยๆนะ
เฮ้ยยามันก็บ่คือ
ซุกี้กินแล้ว
คือชูบ่เคยเพาะอะไร
อันนั้นแหละ
เป็นได้แซ่บบ่ เฮ้อบ่วี
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ
เผ็ดนะลูก
โอ้ยจะได้ตับมัน
เบิ่ง
แซ่บว่าซั่น
เนี่ยเอา
ทากินก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ
พี่น้องเอ้ย อืม
ลูกชิ้นเขานะเขายังบักหลายมาซะ
อ๋อ
เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินมาเจ้าอะ
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ห้องบนทุกกระตั้งใส่ตั้งใส่ใครไม่เป็นไงนะพี่
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อ
เอามาพี่เอามาคุ้มคุ้มใส่ใส่
สำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
เออเมื่อ
สำบายดี
เมื่อรถได้
ใส่แล้วมีน้ำจิ้มนะเขาบอกลงได้ในเรือในหันนะ นี่นี่
เบิ่งพอจะเอา